สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตี 2 <laughs> วันที่ 6 แล้วนะคะของการใช้ผลิตภัณฑ์เนาะ ดีขึ้นมากเลยเนาะ วันนี้อุ๋ยจะมาร์กนอน วันนี้อุ๋ยจะไม่ล้างนะคะ ยังไงแล้วก็ Good night and good morning นะคะ ทั่วโลกเลย นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ฝากบอกใครบางคนว่า I miss you so much I love you พรุ่งนี้นะคะ อุ๋ยไปร้องเพลงตั้งแต่เช้าเลยตี 5ต้องตื่นอาบน้ำแต่งตัวแล้ว ใครอยากเห็นแม่เสลียงบ้าง พรุ่งนี้จะเอาวิวทัศน์แม่เสลียงสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันพี่กิ้ง บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบายสิลูก ตึงมากเลย ตอนนี้ฮะ มีปัญหาอะไรกับผมไหมฮะ ผมคนหล่ออย่ามองหน้าผมงั้นสิผมอายกาลุด <laughs> บ๊ายบายค่ะ I miss you นะจัสติน